นี่ถ้านั่งเรียนในไลฟ์นี่พวกคุณทำปักตะกร้าได้แบบปังเลยนะ บอกเลยนะ ถ้าคุณเรียนหน้าไลฟ์เนี่ยปักตะกร้าปังเลยนะ ผมพูดถึงเรื่องของอะไรครับ ผมพูดเรื่องของ 10 เรื่องที่ต้องปรับปรุง ถ้าคุณอยากขายของได้ใน TikTok 10 เรื่องที่คุณต้องปรับปรุง ถ้าคุณอยากขายของได้ใน TikTok มีเรื่องอะไรบ้าง มีเรื่องอะไรบ้าง ข้อแรกวิเคราะห์ช่อง จุดแข็งจุดอ่อน เข้าใจคอนเทนต์ตัวเอง ดูข้อมูลสถิติช่องตัวเองนะครับ ข้อ 2 สร้างเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับสร้างคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับคลิปของคุณ และเกี่ยวข้องกับสินค้า ข้อ 3 ทำ hook คลิปให้ดี ทำ hook คลิปให้ดี 3 วิแรกสำคัญมากใน TikTok นะครับ ผู้ชมเนี่ยจะสามารถปักหนีได้อย่างรวดเร็ว ถ้าคุณทำภาพไม่น่าสนใจ ใช้เสียงที่ไม่น่าสนใจนะครับ ข้อที่ 4 เทคนิคการใช้ Storytelling การเล่าเรื่องให้เชื่อมโยงกับสินค้า การสร้างเรื่องราวที่มีความสัมพันธ์ที่โดยตรงกับสินค้านั้นๆนะครับ เชื่อมโยงตัวคุณสินค้ากับไลฟ์สไตล์ของตัวคุณให้ได้นะครับ ข้อที่ 5 ใช้การพากย์เสียง เสียงคือเรื่องสำคัญมากในการทำ SEO ข้อที่ 6 การใช้แฮชแท็ก การติดแฮชแท็กให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย และข้อที่ 7 เมื่อกี้นี้นะครับ เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่ ที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้ ผมพูดเรื่องนี้ครับ พูดเรื่องของการใช้ FOMO CTA Fear of Missing Out นะครับ กลัวว่าจะไม่ได้ กลัวว่าจะพลาด ต้องมีการใช้คำสั่งเพื่อทำให้คนเนี่ยกดสินค้าดูในคลิปปักตะกร้าของเรานะครับ จดทันนะ มีคนถามว่ามีดูย้อนหลังไหมครับ อันนี้ไลฟ์สดนะครับ ไม่ได้ดูย้อนหลังนะ ไม่ถ้าสมมตินะ อันนี้ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะ คือผมเข้าใจแหละ บางคนไม่ได้มีเวลาที่จะแบบว่ามาฟังไลฟ์ตลอดก็ลงทะเบียนเรียนคลาสนี้ได้เลยครับ ผมมีโปรโมชั่นอยู่นะ ปกติ 2,500 ผมลดเหลือ 2,090 แล้วก็แถมขาตั้งกล้องให้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเรียนจริงจังอะไปเรียนในนี้ แต่ถ้าไม่มีแบบขอโทษอันนี้ไม่ได้นั่นนะ ถ้าใครแบบการเงินไม่สะดวกนั่งเรียนในไลฟ์ครับ แต่ถ้าใครอยากเรียนจริงจัง 1 วันเต็มมาเรียนกับผมได้เลย ผมจัดวันที่ 31 นะ เรียนผ่านซูมนะ ทั่วประเทศเรียนได้นะครับ อ่ะโอเค ทุกคนครับไปหัวข้อต่อไปดีกว่า หัวข้อต่อไปครับ หัวข้อที่ 8 ครับ 8ป่ะวะ อ่ะ8 8 ครับ คือการอะไรรู้ไหม 8 คืออะไรรู้ไหม คือการวิเคราะห์ ข้อมูล หลังบ้าน ช่อง ทุกคนครับในห้องนี้ใครเคยวิเคราะห์ข้อมูลหลังบ้านช่องตัวเองบ้างไหมครับว่าหลังบ้านช่องตัวเองเนี่ยคลิปตัวเองเนี่ย มันประสิทธิภาพคลิปเราเป็นยังไงบ้างใครเคยวิเคราะห์พิมพ์เคยใครไม่เคยพิมพ์ไม่เคย เอาวะวันนี้ไหนๆก็ไหนๆละ ยอมเปิดหลังบ้านช่องให้ดูเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยมา เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ขออนุญาตนะทุกคนผมขออนุญาตจัดการกับหน้าจอผมนิดนึงเดี๋ยวผมจะเปิดหลังบ้านช่องให้ดู วันนี้นะครับจะเอาความลับมาเปิดเผยหมดเลยเดี๋ยวผมจะสอนยิบเลยว่า เวลาเราวิเคราะห์เราดูอะไรบ้างในคอนเทนต์ อ่ะทุกคนดูนะ ขออนุญาตก่อนเดี๋ยวผมเปลี่ยนช่องเป็นช่องรีวิวก่อนแป๊บหนึ่ง อ้าวน้องเซนเขาลงไลฟ์แล้วเหรอ ลงแล้วเหรอ โอเค สักครู่นะครับผมขออนุญาตสะท้อนจอแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว พอดีผมสะท้อนจอผ่าน Apple TV อยู่ โอเคมาแล้ว สักครู่เดี๋ยวคุณจะได้เห็น โอเค แป๊บเดียวครับด้านบนคือเป็นช่องผมเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะสอนอย่างละเอียดเลยครับว่าเวลาเราดูคอนเทนต์ในช่องเราเนี่ยเราต้องดูอะไรบ้าง1 2 3 4สักครู่นะกำลังปรับหน้าจออยู่เพราะว่าผมเคย share screen แบบเนี้ยแล้ว TikTok เตือนว่าผมมาผิดกฎชุมชน โอเคครับ มาแล้ว ทุกคนครับทุกคนครับนี่คือหน้าช่องพ่อมดสอนรีวิว ทุกคนครับนี่คือหน้าช่องผมนะช่องพ่อมดสอนรีวิว ผมบอกให้นะครับผมบอกให้เลยนะ ไม่มีครีเอเตอร์หลักล้านวิวคนไหนนะไม่มีครีเอเตอร์หลักล้าน follower คนไหนนะครับเขากล้าเปิดหลังบ้านช่องให้ดู ทุกคนดูนี่นะ ทุกคนดูนี่นะ นี่คือตะกร้าผมครับ นี่คือตะกร้า TikTok Shop ผม อันนี้เป็น ค่าคอม7วันที่ผ่านมาครับ นี่คือค่าคอม7วันที่ผ่านมานี้ครับ7วันที่ผ่านมาเนี้ยผมได้ค่าคอมเท่านี้ สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยสอนไปเนี่ย คือมันอันนี้คือ real time เลยนะครับ เห็นไหมครับพวกเราเคยเข้ามาดูวิเคราะห์หลังบ้านแบบนี้บ้างหรือเปล่าคำถาม ให้ดูนานไม่ได้อันนี้มันไม่ควรให้ดูนานไม่ได้พวกเราเคยเข้ามาดูหลังบ้านแบบนี้บ้างหรือเปล่าครับ ไม่เคยทีนี้ในคลิปนะครับในคลิป นะนี่คือคลิปล่าสุดที่ผมลงไปนะครับ คลิปนี้ครับ อันนี้คลิปนี้อย่างคลิปนี้เนี่ยนะครับคลิปนี้เนี่ย
ที่
ผมอะ ไม่รู้เสียงมันได้ยินหรือเปล่า ไม่น่าจะได้ยินใช่ไหม ขออนุญาตดูก่อนนะ HDMI 2อ๋อเปิดนี่ทุกคนได้ยินเสียงในคลิปไหมครับ
ใช้งานมาทั้งหมดวันนี้วันที่ 6 แล้วนะครับก็เห็นข้อดีของตัวเซลฟี่กันเป็นกระจกเซลฟี่แบบมืออาชีพแล้วกันนะครับ
ได้ยินเสียงในคลิปป่ะได้ยินพิมพ์ได้ยินหน่อยสิ ได้ยิน
เหมาะกับใครก็อันดับแรกเลยเหมาะกับคนที่ทำ Vlog มากๆเพราะว่าการทำ
อันนี้เป็นคลิป ปักตะกร้าของผมครับ
Vlog เนี่ยเราต้องเดินถ่ายนอกสถานที่นะครับบางครั้งเนี่ยเวลาเราถ่ายเนี่ยเราอาจจะได้มุมที่มันไม่ถูกไม่สวย
เดี๋ยวคุณฟังคลิปปักตะกร้าผมนะ ผมมีตัวอย่างให้ดูครับ นี่เป็นตัวอย่างคลิปปักตะกร้าของผมครับ
เราต้องมานั่งถ่ายแก้หลายครั้ง แต่ว่าตัวกระจกตัวนี้ด้วยความที่มันใหญ่มากครับแล้วมันสามารถปรับองศาได้เห็นไหมมันปรับองศาแบบนี้ได้นะ
ชัดไหม
แล้วก็แม้กระทั่งว่าเราอยากถ่ายด้วยกล้องด้านหลังนะครับแล้วเราสามารถปรับเป็นแบบนี้ได้เลยนะ เพื่อให้เห็นตัวเองแบบนี้ก็สามารถทำได้เห็นไหมครับ
ปักตะกร้า
เพราะว่าตัวมันเอง
เวลาวิเคราะห์นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยอันดับแรกผมจะเข้าไปดูนี้ก่อน กด3ขีดตรงนี้นะ กด3ปุ่มตรงนี้นะนี่ตรงด้านล่างเอ๊ะ นี่กดตรงนี้ กดตรงนี้นะ ผมกดเข้าไปครับ แล้วเลื่อนไปที่ด้านล่าง หาการวิเคราะห์ หาการวิเคราะห์ คุณเคยดูหลังบ้านช่องตัวเองไหมครับว่าเนี่ยตรงนี้นี่คือเรื่องสำคัญมากทุกคน ตรงนี้ครับ ตรงนี้คือสำคัญมากคลิปนี้เป็นคลิปขายนะครับคนดูไป10,000 กว่าคน เวลาดูเฉลี่ยเนี่ยเคยดูกันบ้างหรือเปล่าครับว่าเวลาดูเฉลี่ยคนดูเรามันกี่วิ เคยดูไหม นี่คุณคลิปขายผมเนี่ยคนดูเฉลี่ย20 วินะ แล้วคนดูจบเนี่ยเกือบ 7% นะ มันเลยขายได้ไงทุกคน เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหม โทรศัพท์ไม่มีคำว่าวิเคราะห์ เหนื่อยเลย ทำไงดีฮะมาหาผมที่พญาไทไหมล่ะ อันเอาใหม่มานี่เดี๋ยวให้ดูใหม่ใครไม่ทันเอาใหม่นะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่เดี๋ยวให้ดูนี่เดี๋ยวผมย้ายหน้าตัวเองขึ้นไปข้างบนก่อน เดี๋ยวขอไม่ย้ายไปข้างบนก็ไม่ได้ต้องไว้ตรงนี้ ขอโทษนะครับต้องไว้ตรงนี้นะผมไว้กลางคลิปนะขอโทษนะย้ายก่อนอ่ะทุกคนดูใหม่ดูตรงไหนทุกคนเห็นสามหลามสามขีดตรงนี้ไหมครับ3จุดไข่ปลาตรงนี้เห็นหรือเปล่าครับ เห็นนะ ผมกดเข้าไปครับ <coughs> พอกดเข้าไปเนี่ยด้านล่างจะมีการวิเคราะห์อยู่เห็นเปล่า เห็นไหมครับด้านล่างตรงนี้นี่ตรงนี้คือวิเคราะห์ ตรงนี้คือวิเคราะห์ กดตรงนี้ครับ พอกดแล้วมันจะเข้ามาหน้านี้ เคยดูบ้างไหมครับว่าคลิปของเราเนี่ยคนดูเฉลี่ยกี่วิ คนดูจบกี่วิ คลิปนี้มีกี่ออเดอร์คำสั่งซื้อ เคยดูบ้างหรือเปล่าครับ ผู้ชมมีส่วนร่วมมากแค่ไหน ผู้ชมเป็นกลุ่มคนอายุเท่าไหร่ เนี่ยคลิปแบบนี้ครับเราเคยกดเข้ามาดูกันบ้างหรือเปล่าครับ ถ้าไม่เคยต้องเข้ามาดูนะครับ ถ้าไม่เคยต้องเข้ามาดู เพราะหลายคนทำ TikTok เนี่ยอ่านตัวเลขพวกนี้ไม่เป็นครับ อันเนี้ยผมอยู่ในหัวข้อการวิเคราะห์ข้อมูลหลังโพสต์นะครับ เคยดูบ้างหรือเปล่า นี่ผมขออนุญาตให้ดูตัวอย่างนี้นะ เวลาผมทำคลิปสั้นเนี่ยมันจะมี CTA มันจะมีฮุกคลิปที่ผมสอนไปทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูคลิปนี้ของผมกันนะคลิปนี้เป็นคลิปที่ยอดวิวดีด้วยนะครับยอดวิวดีด้วยนะ ยอดวิวดีนะเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนแป๊บหนึ่งขออนุญาตแป๊บเดียวนะผมขออนุญาตเลื่อนอันนี้หลบก่อน มาดูตัวอย่างคลิปผมนะที่ผมทำคลิปขายนะอ่ะมาดูตัวอย่างกันครับ
อุ้ยโทรศัพท์แบตหมดอ่ะพี่ยุ้ย
อ้าวแล้วทำไมไม่เอา power bank ลงมาจากรถอ่ะ
ไม่ได้เอามาพี่มันอันใหญ่แล้วก็หนักด้วยอ่ะ
อ่ะเอาไป ตัวนี้เล็กกระทัดรัดเป็น MagSafe ด้วยแถมข้างหลังเนี่ยจะเป็นขาตั้งในตัวครั้งหน้าพก power bank มาเที่ยวเนี่ยพกตัวเล็กๆรู้ว่าคลิปนี้ขายอะไร
ขอดูหน่อยดิ พี่บอสไปซื้อมันตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็สั่งจากใน TikTok
แพงใช่ไหม
ของแพงพี่ไม่ซื้อหรอกอยากรู้ราคากดดูตะกร้าตรงนี้
อุ้ยโทรศัพท์แบตหมดอ่ะพี่ยุ้ย
เห็นไหมครับ อ่ะอีกสักตัวอย่างหนึ่งละกันเผื่อคนจะไม่รู้ว่าแบบคลิปมันต้องเล่นเป็นละครหมดเลยหรือเปล่าไม่ต้องครับไม่ต้องอ่ะดูคลิปนี้นะคุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวมาแชร์ให้ดูคิงจอยนะวันนี้มาสวนส้มที่เชียงใหม่มาดูนะครับว่า
อันนี้ผมขายขาตั้งกล้องคิงจอย
คิงจอยเนี่ยจะติดกับต้นส้มแบบนี้ได้หรือเปล่าดูนะครับวิธีการง่ายๆเลยนะอ่ะมาดูใกล้ๆเลยครับเราทำอย่างนี้นะเราหักมันลงไปเลย
เห็นไหมครับ
นี่เลยครับ นี่เลยนะหลังจากนั้นเปิดตรงนี้มาครับนี่เลยตัวนี้สามารถบิดได้เห็นไหมบิดแบบนี้ก็ได้จะเป็นแนวตั้งก็ได้แล้วเราก็เอามือถือครับมือถือนะนี่ตัวนี้เลยนะหนีบเข้าไปแบบนี้เลยข้อดีคืออะไรตัวมันเนี่ยมันมีขาหนีบมาให้แบบนี้ด้วยนะครับเปิดกล้องเลยองศาไม่ได้ใช่ไหมปรับเล็กน้อยได้อีกนี่คุณดูนี่นี่
ใช่ กระชับได้ครับ ก็เนี่ยคุณดูครับ มันเป็นแบบนี้มันจะขายไม่ได้ได้ยังไง
ปรับเล็กน้อยแบบนี้ได้อีกนี่นะครับนี่หลังจากนั้นเราไปยืนโพสท่าตรงนู้นเลยไปเลย
ทุกคน มันเป็นแบบนี้ครับ มันจะขายไม่ได้ได้ยังไง เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสวิตช์ขออนุญาตนะผมขออนุญาตสวิตช์กลับมาเป็น iPad ผมก่อนผมจะเขียนต่อรอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียว รอแป๊บเดียว แป๊บเดียวนะครับ เหตุผลที่ผมขายได้เนี่ย ทำคลิปแล้วมันขายได้เนี่ยเพราะผมเนี่ยมีการวิเคราะห์หลังบ้านคลิปอยู่ตลอดเวลาเลยครับ ผมมีการวิเคราะห์ตลอดเวลาเลยว่าเฮ้ยคลิปเราเนี่ยอะไรขายดีอะไรขายได้ คลิปเราคนออกจากคลิปเราตอนวินาทีที่เท่าไหร่ เรื่องราวพวกนี้มันต้องวิเคราะห์หลังบ้านนะครับ คือทุกคนอย่างนี้ ผมขออนุญาตนิดนึง ถ้าใครแบบช่องโตแล้วอ่ะอยากโตต่อนะ ช่องโตแล้วอยากโตต่อนะแนะนำคลาสนี้ อ่ะคุณยุ้ยมีโปรโมชั่นจ้ะ
คลาส TikTok Advanced นะคะทุกคนคลาสนี้เป็นคลาสสอนสดเจอตัวพี่มดเลยนะคะ